ครับสวัสดีพี่น้องปองปายเบิร์สุกูสุคนพี่น้องเจ้าค่ะ มื้อนี้พัชชาจะพาพี่น้องมาเข้าช่อแม่บายศรีด้วยจ้ะเป็นแม่บายศรีพรมเปิดทรัพย์นะคะเปิดทรัพย์รับทรัพย์นะคะพี่น้องคะอันดับแรกกับม้วนนิ้วยอดก่อนค่ะนิ้วยอดนี้พัชชาจะใช้เป็นลวดเบอร์สิบแปดนะคะเข้าไปเนาะค่ะพี่น้องคะอืม จ้ะ ม้วนนิ้วยอดเข้าไปก่อน นี่จ้ะ แล้วก็เย็บนี้ลงไปค่ะ นี่จ้ะ อันนี้เอิ้นว่าพรมเปิดทรัพย์เด้อค่ะพี่น้องคะพรมเปิดทรัพย์รับ หลังจากนั้นเราก็จะเริ่มเข้าช่อเลยนะคะง่ายๆเลยนะคะ อันนี้เราก็จะเข้าช่อคือกันกับ แม่บายศรี ประยุกต์ทั่วไปเลยเนาะค่ะ ใบตองกระเสียกรอบจักหน่อยเด้อมื้อนี้พี่น้องคะ ใบตองกระเสียกรอบจักหน่อยเพราะว่า ตัดตองมาแล้วก็มาถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งโลดนะอืม บ่ได้ทิ่มไว้นะคะเพราะว่าเฮาฟ้าวเฮามีเวียกมีงานพี่น้องคะ พัชชาใช้สเต็ปเปอร์สองตัวคือเก่านะคะเทคนิคการเข้าช่อบายศรีของพัชชานะคะ บางคนเขาเจ้าถนัดเขาเจ้าก็ใช้ตัวเดียวนะสเต็ปเปอร์ แต่ค่อยนะเพื่อบ่ให้ผ้านุ่งขยื่นพี่น้องค่อยก็ใช้สองตัว ทั้งข้างนี่เลยออกมาหลายเขาก็ตัดออก บายศรีพรมเปิดทรัพย์รับทรัพย์เนาะพี่น้องเนาะตัวนี้จะเขาจะใช้เป็น นิ้วแม่สิบหกนะคะพี่น้องขานิ้วบายศรีแม่สิบหกเด้ออืมเพื่อหลายคนบ่ฮู้ได้พี่น้องเอ้ยบ่แม่นว่าทุกคนสิฮู้เบิดเนาะ จะใช้เป็นแม่สิบหกก็คือว่าสิบหกนิ้วนั่นแหละค่ะ เรียงให้ตรงถ้าบ่ตรงแล้วบ่สวยค่ะสเต็ปเปอร์ปากกว้างไซดีแท้ไซดีว่าใส่ลูกได้สองแถวเด้อค่ะพี่น้องคะใครสนใจสั่งได้เด้อสองร้อยห้าสิบบาทส่งฟรีเก็บปลายทางซื้อสเต็ปเปอร์หนึ่งตัวแถมลูกหนึ่งกล่องเล็กให้ไปลองใช้นะคะลูกตัวนี้จะคมมากพี่น้องคะและก็ไส้ดีมากเลยค่ะ ส่วนนิ้วบายศรีนี่พัชชาบริเห็นให้พี่น้องเบิ่งเพราะเห็นไว้แล้วเนาะพี่น้องหลายๆคนก็น่าจะเป็นแล้วเนาะค่ะพี่น้องคะเพราะว่า นิ้วบายศรีนี่ก็บ่ได้ยากเป็นขั้นพื้นฐานเนาะจ้ะ ขั้นพื้นฐานหลายๆคนก็ต้องเฮ็ดเป็นแล้วแต่การเข้าช่อนี่หลายๆคนยังเข้าช่อแล้วแม่บายศรียืด แม่บายศรียืดก็คือว่ายาวแค่เล็กนะ บ่มีการอ้วกบ่มีการอ้วนนะพี่น้องจ้าอันนี้ชั้นแรกนี่เราจะใส่เป็น ห้านิ้วนะคะพี่น้องคะ ห้านิ้ว จ้ะ เราจะหันหลังกลับเด้อค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วหันหลังกลับมาเข้าทางด้านนี้แทนแบบนี้ ด้านนี้ก็สิบ่เห็น ลูกสเต็ปเปอร์บอกยิบขึ้นสูงโพด นี่จ้ะ ก็วางลงไป ชาก็จะเลือกใบสั้นก่อนใบตองนะเวลาเอาเข้ามากว่า นี่จ้ะ นี่ มาเข้าด้านนี้อีกทั้งหมดสิบเอ็ดนิ้วนะคะพี่น้องหันเห็นบอก ใบตองแตกถ้าใบตองแตกให้เอาทิ้งทันทีอย่าพยายามใช้หรือฝืนใช้ต่อเพราะว่าอะไรพี่น้องคะเพราะว่าเราจะแก้ไม่ได้ถ้ามัน ถ้าเราทำไปจนเสร็จแล้วเราเห็นรอยแตกรอยที่ไม่สวยนะมันจะแก้ยากพี่น้องคะฉะนั้นให้เอาทิ้งเลยนะคะ ด้านนี้เราก็จะต่อใบตองออกมาจะให้ใบตองยาวๆนิดนึงเวลาใบตองยาวเวลาเข้าช่อนี่ก็จะง่ายพี่น้องคะเนาะค่ะ นี่จ้ะพี่น้องจ๋าฝั่งนี้ก็เรียงกันมา เรียงกันลงมาอีกสิบเอ็ดนิ้วเด้อค่ะฝั่งนี้ก็ได้ก็เฮ็ดคือกันกับเข้าช่อประยุกต์นั่นแหละพี่น้องคะแค่กลับด้านเนาะค่ะ นี่แค่เฮากลับด้าน เวลาผ้านุ่งนะเฮาเอา มาห่อนะพี่น้องวางให้สูงๆพี่น้องผ้านุ่งนะอย่าวางต่ำ วางให้สูงๆมันจะได้สวย จ้ะก็เรียงไปเลย มื้อนี้เลือกไส้สีม่วงพอริบบิ้นสีม่วงเหลือพี่น้องจ๋าที่จริงจะไส้สีใดก็ไส้รถเอาตามเฮามากค่ะพี่น้อง อืม จะวางลงไปวางขึ้นสูงๆเห็นบ่ผ้านุ่งวางขึ้นสูงๆเวลาเฮาดึงลงมามันจะได้เฉียงเห็นบ่ให้มันเฉลียงลงมาแนวนี้ถ้าบ่ให้มันตรงเลยนะอุ้ย มือไปถือขาตั้งกล้องขยื่นปุ๊บ ลูกสเต็ปเปอร์อย่าห่วงเด้อเวลาเห็ดเย็บลงไปหลายๆพี่น้องเจ้าค่ะตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะคะพี่น้องคะ แม่บายศรีพรหมเปิดทรัพย์นะคะพี่น้องคะนี่ เราก็ใช้ลวดดัดงอเอานะคะบัดนี้เราอยากได้สำใด โค้งงอสำใดแล้วแต่เฮาเลยค่ะ ดัดงอเอาได้เลยค่ะเป็นอะไรเจ้าค่ะสวยงามบ่จ้าอันนี้จะเห็นให้ช่อบายศรีเฮาอ้วบอ้วนนะคะจะบ่ยืดนะคะพี่น้องคะ เป็นอะไรกติชมเข้ามาเด้อจ้าสำหรับคลิปนี้ขอตัวอำลาพาจากไปก่อนจ้าสวัสดีค่ะ